ทุนคนต่อไปเตรียมตัวเลยครับผมเชิญศิลปินหมอลำเฮานะครับที่อยู่ในสมาคมเฮาบนเวทีพร้อมๆเพียงเฮียงหน้ากันครับผม1 ปีจากมื้อนั้นฮอดมื้อนี้นะครับ ถือว่า ประสบผลสำเร็จหน่อยหลายขึ้นอยู่กับพี่กับน้องขึ้นอยู่กับทั้ง ท่านประธานสภาคนจี ว่าจังใดนะครับจากมื้อแรกที่มาเปิดเห็นข้อแตกต่างแบบใด นะครับ ครับเรียนเชิญศิลปินหมอลำทุกท่านครับผม เรียนเชิญคุณแม่ครับผม เรียนเชิญคุณแม่ครับ หลังจากนะครับ ท่านประธานเฮาได้กล่าวแล้วนะครับเฮาก็สิ ร่วม นะครับสมทบทุนแล้วก็พร้อมด้วยเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติรับประทานอาหารเบิ่งหมอลำเบิดมือครับมื้อนี้ครับฮอดค่ำมับนะครับ มื้อนี้ถือว่า หมอลำบางท่านติดภารกิจนะครับ บางท่านเจ็บไข้ได้ป่วย บ่สามารถเดินทางมาร่วมได้ก็ ทุกท่านนะครับส่งกำลังใจนะครับส่งทุนส่งเสริมมาสมทบทุนในการ เฮ็ดผ้าป่าในครั้งนี้ทุกๆคนครับผมลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณพ่อประยูรนารีประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีเฮาได้กล่าวความรู้สึกนะครับได้กล่าว เกี่ยวกับสมาคมเฮาที่ผ่านมา1 ปีมีข้อแตกต่างแนวใดพร้อมด้วยให้กำลังใจศิลปินเฮาในการเฮ็ดสมาคมในครั้งนี้เรียนเชิญครับผม
ครับเรียนท่านนายกสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็ท่าน เลขา นายก เทศบาลบ้านเชียง คุณแม่เสงี่ยมกาหลงและท่านรองนายกและท่านที่ปรึกษา แล้วก็ คุณแม่ บุญช่วงเด่นดวงในอนาคตก็คงเป็นศิลปินแห่งชาติ นะครับแล้วก็ศิลปินของเราทุกๆคนคณะหมอลำลูกหลานทุกๆคนนะครับวันนี้ นะครับ สิ่งที่ผมมาวันนี้ในนามของสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี ในนามของ วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี มาในนามของกระทรวงวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย นะครับ ที่มาคือมายืนยันว่า ประเพณี วัฒนธรรม และพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นทุกคนที่ต้องรักษา นะครับ การก่อตั้งของสมาคมอาชีพผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานี ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเราได้ปรึกษาหารือกันได้ประชุมร่วมกัน เช่นคุณแม่ดร.จินตนานะครับว่า ติดกระดุมเม็ดแรกทำยังไงจึงจะถูก นะครับ เพราะว่าในขณะนี้การก่อตั้งต่างๆถ้าไม่ถูกกฎหมายนะจะมีปัญหา นะครับจะมีปัญหา เช่นวิศวกรรมเถื่อน แต่มอเตอร์ไซค์มันอยู่ดีๆอย่างเงี้ยก็ไปแต่งให้มันเป็นพวก วิศวะอะไรวิศวะเถื่อน หมอลำก็เหมือนกันถ้าหมอลำเนี่ยที่ไม่มีสมาคม มายืน อิงคณะ ผู้ประกอบอาชีพหมอลำที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เขาก็บอกว่าเป็นหมอลำเถื่อน เพราะฉะนั้นทางสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีและสำนักงานวัฒนธรรมพร้อมกับมหาลัยราชภัฏอุดรธานี เราจึงมีความประสงค์ที่จะก่อตั้ง สมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ในขณะนี้ สมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำของเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อย นะครับ หลังจากก่อตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ประกาศไปทั่วประเทศ ผมก็ได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีด้วยและก็รัฐมนตรี ทำยังไงจึงจะให้ผู้ประกอบอาชีพหมอลำของเราเพื่อนำเสนอเข้าระดับของยูเนสโก เข้าระดับโลกให้ได้ วันที่ผมมีโอกาสที่ได้ต้อนรับ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่บ้านเชียงท่านเลขาก็อยู่ด้วยนะครับ ก็ได้นำเสนอผมมีโอกาสนั่งทานข้าวกับท่านเนี่ยตัวต่อตัวและคุยกัน ทำยังไงจึงจะให้ หมอลำกลอนของภาคอีสานเนี่ย เข้าสู่ระดับยูเนสโกให้ได้ ท่านก็เลยแนะนำว่า สิ่งนี้เราต้องเก็บข้อมูลให้แน่น นะครับเราต้องหาข้อมูลว่าที่มาของหมอลำของเราเนี่ยคืออะไรบ้าง นะครับจึงมีหมอลำเกิดขึ้น ผมก็นำเสนอเบื้องต้นท่านก็แนะนำไปหลายๆเรื่อง นะครับ และสิ่งอีกสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง เราเพื่ออนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมของเราเนี่ยภาคอีสานเนี่ยถ้าเราไม่มีจุดยืนจริงๆเนี่ยทางภาคอื่นๆเขาก็จะดูถูกคุณแม่ ดูถูกว่าเราเป็นหมอลำเถื่อนว่าเราเป็นหมอลำที่ไม่ได้จดทะเบียนอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทางสภาวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมจึงมีความกระตือรือร้นที่จะผลักดันให้หมอลำของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สง่างามสวยงาม นะครับไปตรงไหนก็ไม่อายใคร นะครับนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ผมพูดทุกเวที ไม่ว่าเวทีกลางที่ทุ่งศรีเมืองวันนั้นผมก็พูดเรื่องศิลปินแห่งชาติ ในวันนี้เวลานี้ มีอธิบดีได้มีหนังสือ นะครับมาหาประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีเกี่ยวกับเรื่อง ให้ส่งรายชื่อ คนที่จะ นำเสนอเป็นศิลปินแห่งชาติ เข้าไปกระทรวง นะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกพวกเราว่า ทางสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำของเราเนี่ยจะส่งใคร ให้เราคุยกัน แต่การส่งนั้นนะครับส่งนั้นเนี่ยวันที่15กุมภาพันธ์คือเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันที่15กุมภาพันธ์คือเป็นวันสุดท้ายแล้ว หลังจากนั้นถ้าผู้ประกอบอาชีพหมอลำของเราเนี่ยได้ส่งรายชื่อเข้าไปใครก็ตาม ที่ท่านเห็นสมควรที่ส่งนะครับ ทางคณะกรรมการหรือสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมเซ็นให้แน่นอน นะครับเซ็นให้แน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีหน้าที่ส่งเสริมดูแล พวกคุณแม่และศิลปินเราอยู่แล้วผมเซ็นให้แน่นอน หลังจากนั้นแล้วหลังจากผมเซ็นเอกสารเพื่อนำเสนอกระทรวงเรียบร้อย อีกต่อไปการนำเสนอที่กระทรวงบทบาทอยู่ส่วนกลาง นั้นเป็นหน้าที่ของผมเองที่ผมจะตาม นะครับจะตามยังไงบ้างนั้นเป็นหน้าที่ของผม ขอแต่ให้คณะหมอลำของเราเนี่ยได้คัดสรรกันว่าเราจะเอาใคร จะส่งใคร นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอุดรธานีของเราเนี่ยผมอยากมีศิลปินแห่งชาติ นะครับเดี๋ยวนี้ของเราอายเขามากเลยใช่ไหมคุณแม่จินตนา อุดรนี่เป็นอุดรที่สำคัญเป็นอุดรที่มีมรดกโลกบ้านเชียง แล้วหลังจากนั้นก็จะมีมรดกโลกอีกแหล่งที่สองคือพระพุทธบาทบัวบก แต่สิ่งที่เราขาดเนี่ยคือ ขาดศิลปินแห่งชาติ ทำยังไงเราจึงจะได้นี่แหละที่วันนี้ที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้จึงอยากจะบอกทางลูกหลานทางคณะหมอลำเนี่ยอยากให้มีศิลปินแห่งชาติอยากให้สง่างามเวลาไปที่ไหนก็ตาม อยากให้เขาได้รับทราบว่า ภาคอีสานต้นแบบคือจังหวัดอุดรธานีที่เป็นคนที่รักษาเอกลักษณ์ ทางวัฒนธรรมเรื่องหมอลำ เช่นคุณแม่บุญช่วงของเราแล้วก็มีผู้อาวุโสหลายๆท่านที่ยืนอยู่ณที่นี้นะครับ สุดท้ายอยากจะบอกว่า ในเวลาที่ผมเป็นประธานสภาวัฒนธรรม จังหวัดอุดรธานี ในเวลาที่ผมเป็นกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ อยากจะให้อุดรนี่เราส่ง ศิลปินแห่งชาติเข้า นอกเหนือจากนั้นแล้วคุณแม่จินตนาก็จะส่งทางขอนแก่นใช่ไหมครับคุณแม่ ทางผมยินดีนะครับยินดีที่จะช่วยยินดีที่จะผลักดันยินดีที่จะสนับสนุน ยินดีที่อยากจะเห็นความสำเร็จของคณะหมอลำของเราให้ประสบผลสำเร็จทุกๆอย่าง วันนี้ถือว่าเป็นเวลาอันสมควรเป็นเวลาที่สำคัญ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้คุณแม่ โล่ที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ว่าใครอยากได้ก็ได้ บางโล่นี่จะมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบ บางโล่นี่เป็นพระเทพมอบนะครับบางโล่นี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับชาตินี่มอบ การนำเสนอโล่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ยืนยัน ความสำเร็จ เป็นสิ่งที่ยืนยันความสง่างามของคณะศิลปินหมอลำสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีสำหรับวันนี้นะครับผมขอชื่นชมคณะหมอลำทุกๆคน นะครับขอชื่นชมหลังจากนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายขอให้พวกทางคุณแม่ทางคณะหมอลำจงประสบความสำเร็จในตั้งใจไว้ให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะคุณแม่นะให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติอยากจะรวยก็ให้รวยอยากจะสวยก็ให้สวยอยากจะได้อะไรก็ขอให้ได้นะครับคุณแม่สำหรับผมก็มีแค่นี้สวัสดีครับ
ไป ขอบคุณ
ครับผมขอบพระคุณนะครับท่านประยูรนารีนะครับประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีนะครับลำดับต่อไปนะครับคุณแม่จินตนาเย็นสวัสดิ์นะครับมีความประสงค์มอบทุนส่งเสริมนะครับสมาคมอีก1ทุนครับผมจำนวน
อะไรแม่ ว่าอันนี้
1 ทุนเนาะจำนวน1ทุนครับผม
ค่ะอันนี้แม่จินตนาทางขอนแก่นซึ่งเป็นสมาชิกอยู่ในสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีมอบเขาส่วนกลาง 3,000 แต่ว่าซอยตัวจีนอีก 2,000 รวมเป็น 5,000 ค่ะ
2,000 เป็น 5,000 บาท 5,000 บาทครับผม
ส่วนตัว โอ้ตอนนั้นเอาเขาส่วนกลางไปแล้วค่ะ สอง ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะเพราะว่าตอน
ครับผมเป็น
วางได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ
ขอบคุณ ท่านประธานสภาจังหวัด และท่านเลขา ทาง บ้านเชียง และท่านประธานทุกท่านท่านมีเกียรติทุกท่าน
ครับผม
คุณพ่อชวนคือกันและท่านที่มาในงานนี้และทุกท่านที่มานี่คือมีแต่ผู้มีเกียรติที่สนับสนุนสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานีบางคนบ่ได้เป็นหมอลำได้ค่ะ รู้ว่าที่ได้ซอยในสมาคมจัง ประธาน หมู่บ้าน ทาง อำเภอเพ็ญกับคุณอ่อน กะซอยมาโตหนึ่ง
ครับ
แล้วกระทั่งบรรทัด นาโสประธานทั้งบรรทัดประธานส้มล่มกันเองนี่ซอยมาอีกตัวหนึ่งขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ที่สนับสนุนมื้อนี้เนาะคุณแม่
ค่ะสนับสนุนมื้อนี้ค่ะ
ครับผม ที่สนับสนุนนะครับได้ร่วมการทำบุญพร้อมกับนำเงินสมทบทุนมื้อนี้นะครับผมขอบพระคุณคุณแม่สุมนทาธาตุทองนะครับจำนวน 2,000 บาทพร้อมทีมงานครับผมตบมือแม่สุมนทาครับผม แล้วก็คุณพ่อสมบัตินะครับอีก 2,000 บาทนะครับตบมือคุณ พ่อสมบัติเฮ้านะครับผม
สมบัติท้องพูนพร้อม
ครับผม
ค่ะ
คุณแม่มณีพลเยี่ยมนะครับพร้อมคณะนะครับผมจำนวน2โต๊ะอีก 4,000 บาทครับผม
ตบมือด้วย
พร้อมกับครูเซ่ครูนัดอีก 2,000 บาทครับผม
ค่ะ พอสังวานอีกตัวหนึ่งค่ะ
ครับคุณแม่เสงี่ยมอีกนะครับพร้อมครอบครัวอีก
จ้า
2,000 บาทนะครับผม
จ้า ค่ะ
แล้วก็คุณแม่บุญช่วงเด่นดวงครับผมพร้อมทีมงานอีก
แม่บุญช่วงค่ะ
2,000 บาทนะครับผม
ค่ะขอบคุณ
แล้วก็วัดทุ่งสะอาดเนาะ
ค่ะ
ญาติโยมเฮาอีกจำนวน2โต๊ะพร้อมกับมอบเงินในจำนวน
ค่ะ
11,300 บาทครับผม
ต่อไป
อนุโมทนาสาธุนะครับผมแล้วก็สส เป็นบอลเป็นยัง
สสค่ะ
สสองอาจนะครับสสองอาจวิเศษนะครับอีกจำนวน
องค์อาจ
2,000 บาทครับผม
ค่ะ
หน้าโสผู้ใดบัดนี้
อันที่เว่าไปบางนึงนี่แหละค่ะ
โอ้หน้าโสอีกนะครับ 2,000 บาทคุณออนนะครับ 2,000 บาทแล้วก็คุณแม่จินตนาอีก 2,000 บาทนะครับผมที่สมทบทุนในมือนี้นอกจากพี่น้องซอยแล้วหมอลำเขายังซอยกันเหลือเจ้าของอีกตบมือให้เจ้าของอีกนะพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ
คุณแม่สกาวเดือนอีกหนึ่งโต๊ะ
คุณแม่สกาวเดือนอีก1ตัว 2,000 บาทครับผมที่ร่วมสมทบทุนในมือนี้ครับเงินทุกบาททุกสตางค์เฮาสินำเงินส่วนนี้ร่วมสมทบทุนต่อยอดกองทุนของพระเดชพระคุณหลวงปู่แหลมของเฮานะครับเพื่อให้มันออกดอกออกผลเพื่อให้งอกเพื่อให้เงยขึ้นไปหน้านะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
คือเว้านั่นละน้ำสาเก่าขันมีแต่เปงออกบ่เปงใส่เบิดเด้อเนาะแม่
ค่ะ
ครับผมเบิดเพราะฉะนั้นบ่ว่าสิเป็นทั้งที่ปรึกษาสมาคมตลอดทั้งท่านนายกพร้อมกับสมาชิกผู้ประกอบอาชีพหมอลำนะครับทุกท่านพร้อมกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนที่นำเงินมาสมทบทุนในมือนี้พร้อมกันพนมมืออนุโมทนาสาธุให้อย่าเจ็บอย่าจนย่ำทุกข์ให้ถือหวยย่ำซวยให้ถือเลขเบิดสุขูสุคนสาธุ
อันนี้ก็ขอบคุณฝ่ายทาง ดาบเสวย ที่ ร่วมโต๊ะจีนซอยทุกจางแล้วก็ทาง ดร.สุนทรพันรัตน์พร้อมลูกพร้อมเต้ามาถึงสมทบผาปลาถึงสมทบซอยอีกค่ะและเวทีเครื่องเสียงของ
ขาดบ่ได้
ก๊อตบ่
ครับผมขาดบ่ได้
ก๊อตเศร้าค่ะขาดบ่ได้เป็นสมาชิกอยู่ในสมาคมผู้ประกอบอาชีพหมอลำจังหวัดอุดรธานี
นี่ก็สมาชิกนะครับผม แต่ว่าบ่ทันได้ใส่เงิน 3,000 นำหมู่เด้ <laughs> จะเฝ้าใส่เถอะ
ว่าได้ใส่เงิน 3,000 แล้วก็ ผู้ที่น้ำใจใสตื่นแต่6 ทุ่มคือ เอื้อยหมอลำเสงี่ยมนี่ล่ะแต่กี้กับนามสกุลหอนงามคือกันแต่ว่าเดี๋ยวนี้แตกไปเสือแดงจึงครึ่งอยู่หั่นน่ะ
ครับผม เปลี่ยนนามสกุลแล้ว
เปลี่ยนนามสกุลแล้วเป็นบุญกว้างนี่บ้านอยู่ติดกันนี่
แม่เด้
มาเฮ็ดลงท่านโอ้ขอบคุณที่ตูนเนี่ยตูนไม่ตกไป
แม่ก็เปลี่ยนคือกันแล้ว
แม่ก็เปลี่ยนเป็นกาหลง มาเฮ็ดข้าวปุ้นมาเฮ็ด ส้มตำโอ้หลายอย่างอยู่หันพี่น้องอยากได้อันใดกะเอาเด้อขันบ่พ่อกินอยู่นี่บ่ได้ห่อว่าซั่นแล้วว่าใจมีน้ำใจใสมีแต่ทำบุญสุมือสุมือพร้อมทั้ง ไฟเต้นไฟอันนี้เป็นของ อบต.ตำบลเพ็ญที่สนับสนุนมาสำหรับมื้อนี้
ชุดแรก
ผู้ขากะ ชุดแรกนี่ก็คือ อันนี้หมอลำสมาคมนี่เป็นได้ทุกอย่างค่ะเป็นหมอพราหมณ์ก็ได้
เพิ่นว่าจังสี่เด้
ได้เมื่อชูอัน
พอยุ่มันว่าอันตอนนี้พอถึงไม่เท่ายอดทองแล้วว่าเสร็จเพิ่นว่า
นี่ ปานใดสิถือตะบองรอดเพชรเนาะ
ไว้คันถือกระบองยอดเพชรอย่างเงี้ยถือกระบองย่างออกนาแล้วเป็นเรื่องที่จูดกระโพกพร้อม
อีกแนวหนึ่งทางสมาคมทั้งเมืองหนองคายกะบ่ถิ่มแม่จักเทือ
ครับผม
สมพงษ์มาพรและล่องกับนันทนาแก้วเสด็จและปีซ่าศรีทบาล
ครับผม แล้วก็ประชาสัมพันธ์บอกบุญอีกทางสมาคมนะครับจังหวัดหนองคายเขาก็สิมีบุญใหญ่อีกในวันที่ 7-8 เมษาครับผมไปร่วมทำบุญพระป่านำกันในการสมทบทุนสร้าง ประตูโค้งกับกำแพงวัดนะครับผมนั่นสมาคมผู้ประกอบหนองคายเฮ็ดบุญใหญ่พี่น้องสร้างประตูโค้งว่ามันธรรมดาเด้หมอลำหนองคายสิพักเฮาสร้างประตูโค้งโดยการนำโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู สุวรรณประชานุกูลนะครับรองเจ้าคณะอำเภออู่ทองเฮานะครับให้ความเมตตาเพราะฉะนั้นวันที่7ที่8เมษาถิ่มบ่ได้ได้เพิ่นมาหาแต่เฮาแล้ว <laughs> ค่าข้อเจ้าของก็บาทนี่
กะว่าคู่เพื่อนว่า11เมษาเด้อวันหนึ่งนี่สมาคมเฮาต้องไปร่วมบ้านเชียงนี่ก็ขาดบ่ได้บ้านเชียงนี่ก็คือวันที่10เปิดงานคือแม่บุญช่วงเด่นดวงค่ะ
<laughs>
เมื่อปิดงานพอสังวานดาวเหนือบ่นไปสองคนเท่านี้ดิเป็น10แต่ว่าบ่เอ่ยชื่อซื่อๆอันนี้พอสังวานมอบมากับ ตีน้อย ลูกศิษย์เพิ่นน่ะ 2,000
พ่อสังวานอีก
จ้า
2,000 บาทครับพี่น้องตบมือให้พ่อสังวานนะครับ
จ้า ขอบคุณหลายๆตบมือให้เพิ่นแน่ค่ะ
พ่อสังวานขึ้นทุนแล้วเพราะว่าได้ยินข่าวว่าพ่อสังวานใส่เงิน
อัน
3,000 แล้ว
จ้าแต่ว่าปีนี้
เกือบเป็นบ่พอ
บ่แม่น ปีนี้บ่ธรรมดาดิจังใดจังว่าซั่นประเดิมไว้แล้วแหม ปี66นี่ ขนาดป่วยอยู่ยังออกจากโรงพยาบาลมาดิ พ่อบุญหอง
พ่อบัวหอง
พ่อบัวหอง ได้หอบขึ้นรถอีกแล้วแต่ว่าเฮาต้องได้ไปเยี่ยมได้เสียอีกละเฮา 3,000 นี่ของปูนี่แต่ว่าพอท่านได้เสีย 30,000 จักอัน ดีปันใดนี่ปูแหลมมาให้สวัสดิการว่า ถ้าผู้ใดเก็บได้ป่วยให้ 3,000 กับกระเซ้าเยี่ยมแต่ว่าคันผู้ใดตายให้ 30,000 แต่ว่าดีปีนี้สมาคมเฮามีแต่ผู้อายุยืนอยู่ปีหน้าแห่งสิดีฮอดบ่ป่วยแต่ว่าประเดิมที่แรกมันเยี่ยมพอสังวานก่อนหมู่ <laughs> บาดนี้